สวัสดีครับ คันนี้เรามาพบกับ Ducati หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า Panigale นะครับ รถจดทะเบียนปี สองพันสิบสาม คันนี้เป็นสีขาวพิเศษจากศูนย์นะครับ เป็นสีหายาก มีไม่กี่คันนะครับในบ้านเรา ตอนนี้วิ่งมาแล้ว ห้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า กิโลนะครับ มาพร้อมชุดท่อเทอร์มินะครับ ท่อกองกล่องรถสภาพสวยเลยนะครับ รถสวยๆจากร้าน เค พี Pro Superbike นะครับ